เฮ้ยเกือบไม่รอแล้วเชียวเมื่อกี้ มานั่งรอนี้ก่อนดีกว่า โอ้โห เมื่อกี้ดีนะที่วิ่งหนีมารอบไม่รู้มันจะฆ่าเราไปหรือเปล่าเนี่ย บรรยากาศก็ดีนะตรงนี้ เดี๋ยวคนนี้เข้ามานั่งเรือดีกว่าเพราะว่าผีตั้งมันจะไม่ตามเรามาแล้วกัน โอ้โห แคมป์ของเรานี่ เพราะว่าต้องนอนแล้วแหละ ไป ใครมันเปิดน้ำ ใครมันเปิดน้ำอยู่แล้วเนี่ย เพื่อนเดินออกมาเองไหมเมื่อกี้ โห ตัวอะไร อะไรวะเมื่อกี้ มันใหม่แล้วเหรอวะ เดี๋ยวมากลัวแล้วกัน เอ้ย จุดตอบเพลง รู้สึกกลัวๆให้มันจะมาอีกไหมวะ ตัวอะไรตรงนั้นวะน่ะ ลงน้ำปะนะ น่าจะปลาเนาะ ที่นี่น่ากลัวน่ากลัวหน่อยฮะ ถ้าไม่ควรอยู่แค่มองฉันไหมเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย หายไปละ อยู่ไม่ได้แล้วแหละโอ้โห ดีนะเมื่อกี้ข้างตัวยังมีไฟฉายอยู่ ว่าต้องรีบออกไปจากที่ละ โอ้ขนาดแคมป์นอกมันยังตามมาอีกเหรอวะ ว่าไป ถ้าเรา ต้องลองหาพื้นที่ที่เราจะ ไม่เจอมัน แต่ว่าเราต้องมา อ่ะพนักงานอยู่ไหมครับนี่ไงเอ้าพี่คนนี้นี่ที่มาซื้ออาหารร้านผมอะใช่ไหม อ๋อ ผมขอแบบ ขอจองห้องนึงได้ไหมพี่ ผมขอมีเหลือห้องอะไรบ้างอะตอนเนี้ย กี่ห้องเหรอครับ ผมว่าขอ ห้องนึงขอสักห้องนึงครับพาไปหน่อยครับ ขอคีย์การ์ดด้วยได้ไหมครับ เอาคีย์การ์ดมาก่อนเลยเดี๋ยวผม ค่อยจ่ายตอนที่ผมไปแล้ว อ๋อ ขอบคุณครับ ห้องหนึ่งเหรอครับ ห้องน่าจะหรูได้ดูเนี่ย อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมว่าหา ไม่น่าจะมีคนเยอะมันไม่น่ากล้ามานะหุยเช้าพอดีเลยอะไรวะเนี่ยเราไม่ได้นอนเลยเหรอวะ โอเค แต่ว่าเราก็จะอยู่ที่นี่แหละน่าจะดีละ อุ้ยเงินเรายังอยู่ซะด้วย เราว่าต้องอาบน้ำต่อแล้วแหละ โอ้ โอเค ล้างหน้า แปรงฟัน แปรงฟันด้วยโอ้โหหล่อจังเลยเรา ไม่เห็นหน้านี่หว่า เอาเสื้อแป๊บโอเค ว่าเราน่าจะทำงานต่อดีกว่าโอ้ย ง่วงแล้วฮะไปนอนดีกว่า ใครมาวะ เอ้า เอาเลยครับพี่ อ๋อเอาอาหารมาเสิร์ฟครับ วางไว้ตรงนี้เลยครับ อันนี้เป็นอาหารที่เขาบริการมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับ ขอบคุณครับ เอ้ย อันนี้มันอร่อยจริงๆเลย เราขอเบอร์พี่เขาไว้ดีไหมไม่รู้อะ กินก่อนแล้วกัน จะว่าไปมันก็มืดเลยแฮะ ไอ้ผีบ้านะมันจะมาอีกไหมวะเมื่อกี้เรามาโรงแรมนี้เพราะตอนเช้าพอดี เฮ้ยน้ำมันเฮ้ย หายไปแล้ว เฮ้ย แล้วว่าเราต้อง เอาไงดีวะ เราห้องสุดท้ายผีมันก็เข้ามาได้ดีอะ เพราะว่าเรามาเล่นคอม พักผ่อนหย่อนใจดีกว่า เสียงอะไรวะเมื่อกี้ คอมเปิดไม่ติดอีก โอ้ยอะไรวะเนี่ย มาละเฮ้ย มานี่ดิ มานี่เลย หายไปเหรอ แต่วันเนี้ย ไอ้ผีนี่มัน ว่าเราอยู่ไม่ได้แล้ววะไม่งั้นผีตัวนี้อาจจะฆ่าเราได้เลยครับ แกอีกแล้วเหรอ มันต้องการแกต้องการอะไร เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ต้องอาบน้ำแหละเห็นละ โอ้ย โอเค ฟองมาเต็มเลย โอ้ย แกดูอาฉันอาบน้ำทำไมเดี๋ยวเนี่ย โอ้ย ผมว่าเรานั่งดูส้วม ขี้ก่อนดีกว่า อาหารเสียไม่น่าไปแค่แม่งโอ้ โอ้ my god ไม่ได้เลยว่ะ ลืมเช็ดตูด โอเค แค่นี้เอาเสื้อ ไอผีนะมันยังไม่อยู่ใช่ไหม มันดูฉันอ่อนอาบน้ำเลยเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะ ตอนนี้เรานอนแล้วคงไม่หนักแล้วแหละ แล้วว่าเดี๋ยวเราค่อยจ่ายเงินลุงแล้วกันเรา ซื้อตั๋วแม่งไปต่างประเทศเลยแล้วกัน <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วแหละที่เนี่ย โอ้โห แบบพนักงานไม่อยู่เช็คอิน ไม่ได้มีตั๋วเลยช่างมันเถอะ เข้าได้เหรอเข้าได้ด้วยว้าว อ้าวผิดทาง อะไรอ่ะ ทางนี้เหรอโอ้ อะไรวะเนี่ย ทางนี้ สนามบินเล็กๆที่น่าจะดีอยู่ ไป เราไปที่อื่นน่าจะดีสุด Break New มีไฟไหม้เสียงอะไรว่าไฟไม่ไหม้ อ๋อเสียงในทีวีนี่เอง ว่านอนนี้เนี่ยมันมาไม่ได้หรอกเครื่องบินกำลังแล่นอยู่นะ นี่เครื่องบิน VIP ซะด้วยเหรอ เฮ้ยแกอีกแล้วเหรอ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรวะน่ะ โอ้มันทำให้ ไฟติดไฟเลยเหรอ นะแก เฮ้ย หัวละ แกทำลงไปเนี่ยฮะ เฮ้ยกระโดดลงแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ แม่ง พัง ไอ้นี่ไป โอ้ ป่าไม้ โอ้ ขนาดมาอีกเมืองนึงแล้วเนี่ย โอ้ยจะได้คนช่วยไหมวะ แล้วว่าเราไปลองไปแถวๆนี้ไหมอะ คนบรุกฮาเวน วันนี้ดู มีความแบบ ต้นไม้เยอะมากเลย แต่มันคล้ายๆเมืองเราหน่อยนะเนี่ย เขาดู หาอะไรอยู่ เออ เขาจะไปไหนเนี่ย อ้าว ลุงไม่จะไปไหนนะครับ
จะไปงานศพ
ฮะไปไง
คุณรู้จักเจ้าตัวสีดำตัวนี้ไหม
ตัวไหน
ไอตัวดำดำที่สามารถวาร์ปได้
อ๋อ อ๋อผมโดนมันหลอกหลอนอยู่ฮะ
ให้ฉันช่วยให้ไหม
ได้นะครับ ผมต้องการจัดการมันมากเลยนะ มันน่ากลัวด้วยฮะผมตอนนั้นผมเดินตามมันอยู่ดีมันหายไปเลยอะ ไหนผมช่วยยังไงเหรอครับ เอ้ยแล้วคุณจะช่วยยังไงผมอะครับ
เมื่อก่อนมันเคยเป็นตัวสีฟ้ามาก่อน
อ๋อเมื่อก่อนมันเคยเป็นตัวสีฟ้ามาก่อนเหรอครับ
ใช่แล้วก็มันโดนสิงร่าง
อืม งั้นมีอะไรจะต่อกรมันได้ไหมครับ
ก็จะมีกาแฟ มันมากวน
เออไม่เป็นไร ฮะเจ้าสิ่งนี้เหรอจะจัดการเขาได้อะ
ใช่
โอเคเอาไม้ผมนะขอบคุณครับแล้ว คือคุณพี่เคยเจอมันมาก่อนเหรอหรือว่าคุณพี่รู้มันเกี่ยวกับมันได้ไงอะ
เคยฆ่าเพื่อนฉัน
อ๋อมันฆ่าเพื่อนคุณเหรอครับ
ใช่
อ๋อโอเคงั้นขอบคุณครับ ไอ้ซูซูนี่มันจะจัดการมันตัวนั้นมันได้จริงๆเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเรากลับห้องพักดีไหม น่าจะไอ้นี่อยู่ เราจะใกล้เช้าดูแล้วเหมือนจะใกล้เช้ามากเลยนะ เบอร์เกอร์เบิร์น อีกสาขาหนึ่งอะเนี่ย ไฟไหม้เหมือนเดิม <laughs> เออ เฮ้ย แก เออ เออ เฮ้ยจริงด้วยฮะ เนี่ย
พี่เดี๋ยวก่อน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 
อืม
เดี๋ยวก่อนแล้วก็เปลี่ยน
เดี๋ยวสีน้ำเงิน หรือว่าลุงคนนั้นเขาเห็นตอนเช้า เอ้ย